พี่น้องมาบัดนี้มากินนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ตอนท้ายถ้ำก็เฮ็ดไว้ในช่องบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง
สิโถ
กับช่องแม่หมอน
ผักเลย
<laughs> มา
ตักเยอะๆ
ตักให้ข่อยก่อน ที่แม่เอาอีกก่อน
โอเค
เออแซ่บไปพี่น้องไปกินกันน้อง
เอาบ่วงแล้วฉันเอาบ่วงมาจะใส่อัน
เออ
ก็ขี้หยาไปเอาบ่วง
แซ่บ
ตักกะปิมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวปุ้นน้ำ
ครับสองสาว
สองพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่างไม้หลังน้อยถ้าไปตามกล้องจะเด้อ
เบิ่งเล็กน้อยนี่เด้อ เองต้องเบิ่ง
ว้าแซ่บเลย
ป้ากินบดบดเอาหลายโพดปลาใหญ่โพด
เบิดอยู่ได้หิวได้ค่ะได้กินข้าวเนาะแต่เช้ามานี่
พอกินสามรอบแล้ว
พอยังไม่ได้กิน บ่นทำหน่อยมากินน้ำ
โทรอยู่บ่
โอ้เรามากินน้ำละ
น่าจะว่ากัน เจ็บไม่จำ
ยืมรถเราได้ไปซื้อของมาเช้า
เราอยู่เพื่อนบ่ โทรเบิ่งเหรอ เบิ่งนะโทร
ลองดูไหม
อยู่แล้ว
บ่ได้นอนเผ็ดละ มันไปข้างนอกเลยบ่
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
นอนต่อไปจ้ะ นอนบ่ อยู่ไปอยู่ลำลุง
ไอเพชรไอเพชร มาเอาน้องเมฆไงนี่
ขอลองบ่
ขนาดว่าดังยังไม่ได้ยิน
เผ็ดแล้วบ่ต้องกัดแล้ว
เขาห้องเบิ่ง บ่หักซ้าย
แล้วนอน
ตั้งแต่เราไปเห็ดคลิปบ่
ใช่คือบ่โทรบ่ติด
มันไปข้างนอกโทรบ่ติด
มอเตอร์ไซค์เราอยู่
น้อย
แซ่บบ่พี่อุ
เผ็ดอะไรเนาะ
ไม่เผ็ดหรอกพอดี พอดีไม่เผ็ด โอ้มันไม่กินเผ็ด
บ่คันกินอันนี้พอจะกินบ่เผ็ดแล้วค่อยสิตักมาเผ็ดเอาอะนะ
ก็เดี๋ยวมันกินเผ็ดกว่าข่อยอีก
มันเผ็ดเป็นบางอย่าง
ถ้าเป็นตำๆนะโคตรเผ็ด เผ็ดแล้วหมักพริกแห้งอันนี้ซ้ำ แต่เป็นถ้วยเลย โขกจนมาเครื่องโขก
แดงพริกมัน
ได้หมักพริกแล้วเนี่ย พริกน้ำหน้าที่ทำเองเนี่ย มันไม่คิ้วพริกแกงเนาะพี่อุ๊เนาะ
ถ้ามีกระชายน้ำหอมนะ
กระชายต้องเป็นน้ำยาป่า ถึงจะแซ่บ
น้ำยานี่เขาก็ใส่คือกัน น้ำยานี่ พี่ชูป่ะ
ตีนไก่กับเปื่อยค่ะ
ต้มตีนไก่เปื่อยไปเลยนะเป็นตะกินอยู่ เห็นเขาเห็นหน้าข้าวปุ้นยัง ห่านไปปะต้มตีนไก่เปื่อยโอ้โหมันจะกินเลย
แม่ ต้มบ่เปื่อยแล้วเล็บบ่ตัดอีกฮะนะ <laughs> เห็ดเกเรอยู่ฮะนะ
เป็นบุกินเลยกินยา เดี๋ยวเงินไปถือ เดี๋ยวคือกินไก่บ่สุกนะ ลวกที่สุด
เอาในจีนใหญ่คนละตัดเครื่องตัดเครื่อง จีนมักใหญ่
โลเท่าไหร่เลย
ไปซื้ออยู่แมคโคร100 กว่าบาทเนาะซื้อมา
105 105 บาท 60 ปลาย ทำกัน
บ้านเฮาก็โล7-80อะ
คนก็ทำ 105 บาทจ้ะ 60 บาทเนี่ย
ว่าแม่เจ้ายังบ่แล้วอยู่เนาะแม่
โอ้ยก็ขอกินขอไปก็มีข้าวเพียงแหละ
กินตะเหิงเลย
มันไปมันไป
โอ้แซ่บ
เมื่อสามจับ
อืมข่อยสองจับนี่มันเต็มถ้วยอยู่
ขอจับคือ ต้มมัน ต้มน้ำมันแล้วก็
กินเปล่ากินมันสองจับชุดนี้แล้วกินมันจะเป็นสามจับ
ต้มเห็ดแล้วก็
มันว่ามันแซ่บ
ต้ม ต้มแล้วก็น้ำต้มสองน้ำเลย พอเห็ดนะ ค่อยน้ำหมักใส่ลูกชิ้นปลา
มาท้องแบบนี้แล้วกินร้ายแต่มาท้องแบบนี้ แต่มันไม่กิน เออ กินบ่อิ่ม กินยากระโดด ท้องแบบนั้นนะ
มันเป็นอะไรแม่ท้องมันเป็นอะไร
เข้ามาโป่งๆนั่นนะแม่
เบิ่งไหมท้องมัน เออท้องคนคือกันเบิ่งรถท้องคนนะ
ท้องป่องๆฮะท้องแวบๆมาบ่
น้องบอกกล่อง
ท้องแวบๆประมาณนี้มันกินเยอะบ่
หมาพุงใหญ่หมา
บักแดงน้อยข่อยได้สักมันก็คือเป็นคือกัน มันตันนะบักอะไรเนาะ
บักแดงน้อยมันคนเสมอมันโตเสมอมันงามไปหมดทุกโตแล้วทุกหม่องเลยมันมีหม่องติแดงน้อยนะ
มันเห็ดอุยลุยอยู่เนาะ
มันมางาม นี่มาแบบนั้นมันงามเสมอมันเป็นแบบท้องแบบอ่องป้องแบบ อันนี้ช่วงใหญ่นะนี่นะ มันเลยกินอิ่ม
เรียกกระเพาะข้าว
หมาพุงใหญ่
เออพี่น้องทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
อ้าวหัวใหญ่เหือใหญ่ ลึก
เผ็ดโพด
กินค่ะ กินค่ะกินแหน่
น้ำกระปุ่นต้องเผ็ดลำหนึ่งแซ่บ พอแล้วบ่ได้แล้วบ่
แบบนี้แหละเพชรทำนี่แหละมันแช่
เก้าเลย
น้ำ
เก้าเก้า โอ้ยแตกนะฮะตกนะฮะ
จะบอกเอาไปให้กินกินนั่นนะบ่ มันผู้มักกินข้าวปุ้นนะ
แล้วก็เมื่อยผมอยากไปเมื่อยอยากขับรถ ตำไปตำมา
ก็ไกลอยู่นะ
เออมันก็ไกลอยู่นะเออเราก็ใกล้นะ
ไกลอยู่
อยู่ในทางแบงเลยยังว่าอยู่ได้
บอกมันว่ากิโลไหม
หอดนะ หอดแล้วหาโล
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นยืดยืดยาดยาดแล้ว เป็นตึงๆแล้ว ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า